สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนน้องเมย์
อยู่ที่ร้าน Sweet Mania ค่ะ
Sweet Mania คือเมื่อก่อนร้านตั้งอยู่ที่
ซอยหลังมอเนี่ยแหละค่ะ
ตั้งหนองมออยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายออกมาที่ถนนหน้า
ค่ะ รอ
รอแปดนะครับ
แปด หน้าค่ายรอแปด
อ่าค่ายรอแปดเป็นค่ายทหาร
ค่ะ
แต่คือถึงย้ายออกมาไกลแค่ไหนคนก็ยังตามมากันเยอะมาก
ใช่
เพราะว่าชื่อเสียงกิตติศัพท์ของร้านเขาไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่หรือว่าเป็นเครื่องดื่มเป็นอาหารต่างๆเนี่ยคือแบบน่าสนใจมากๆนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูเมนูร้านกันเนาะ
อืม
พี่อาร์ตคะขอเมนูให้หน่อย
เมนูครับ เมนู <laughs>
ตอนนี้เราได้สั่ง Toast ผลไม้รวมไปค่ะ
ใช่เป็น toast toast รวม
เดี๋ยว ก็รอดูหน้าตาว่าจะเป็นอย่างไร
อีกอันนึงอีกอันนึงเราสั่งอะไร
เราสั่งเดี๋ยวนะ นี่ช็อกโกแลตลาวา เดี๋ยวคอยดูหน้าตาของช็อกโกแลตลาวากัน น่าจะ น่ากินมาก
มาแล้วนะครับเมนู toast ของเรา ผลไม้หลากชนิด อันนี้คือ toast ผลไม้รวมนะครับ ก็คือเราจะได้ผลไม้หลายอย่าง
ผลไม้ตามฤดูกาลด้วย
อ่า ตามฤดูกาล
ค่ะ
ก็ตัวนี้เป็นจะเป็นซอสอะไรเอ่ย
ซอสช็อกโกแลตค่ะ
ซอสช็อกโกแลตนะครับ
หน้าตาอลังการมาก
เวอร์วังจริงๆเลย
ใช่ กินไหวไหมเนี่ยพี่อาร์ต
ไม่แน่ใจละ เริ่มไม่แน่ใจละ
<laughs> โอเค
เราทดลองกันเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะแจกอาวุธ สำหรับร้านหน้านะครับที่เราจะไปทำการรีวิว เราจะไปกันที่ไหน โปรดติดตามในตอนต่อไป
กับรายการ
ชอบชวนชิม by แซ่บนัว
แซ่บนัวดอท คอม ค่ะ อ้าว